สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ พบกับคุณครูดรุณีมนตรีรักษ์ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ สำหรับวันนี้ บทเรียนของเราก็ยังคงอยู่กับนิทานพื้นบ้าน วันนี้นะคะ เราจะคุยกันเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านจังหวัดเลยของเรา ซึ่งมีเรื่องละที่น่าสนใจหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมาย ของคำว่านิทานพื้นบ้าน จังหวัดเลยของเราหรือเมืองเลยของเราก่อนนะคะ นิทานพื้นบ้านเมืองเลย เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน นิยมนำนิทานมาเล่าโดยมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ นิทานพื้นบ้านเมืองเลย ยังเป็นแหล่งข้อมูลนะคะที่ประมวลเรื่องราว ความรู้สึกนึกคิด วัฒนธรรม ความเชื่อของคนในท้องถิ่นไว้อย่างชัดเจน สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญา จินตนาการ และความเชื่อของคนในท้องถิ่นอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นิทานพื้นบ้านเมืองเลยของเรานะคะ คุณครูได้นำ เรื่อง หนองหล่มค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร นะคะ นักเรียนลองมาฟังกันดูนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณที่เป็นหนองหล่มในปัจจุบัน ชาวบ้านทุกคน มีความรักใคร่สามัคคีกัน ชาวบ้านในละแวกนี้ ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา และล่าสัตว์ หมู่บ้านแห่งนี้ มี พรานป่าอยู่หลายคนนะคะ แต่ว่ามีพรานป่าคนหนึ่ง ที่มีความชำนาญที่สุดในการล่าสัตว์ เขามีชื่อว่าพรานไก่ วันหนึ่ง พรานไก่ได้ออกไปล่าสัตว์ตั้งแต่เช้ามืด เขาเดินทางลัดเลาะไปตามป่าหลายแห่ง เป็นเวลานาน แต่ก็ไม่พบสัตว์ที่จะให้ล่าเลย ตกบ่าย พรานไก่หิวข้าวนะคะ เขาก็เลย นำข้าวและอาหาร ที่ห่อติดตัวมาจากบ้านขึ้นมากิน หลังจาก กินอาหารเสร็จแล้ว เขาตั้งใจว่า จะเดินทางกลับบ้าน เพราะเกรงว่าจะถึงบ้านค่ำเสียก่อน ในขณะที่ พรานไก่ เดินมาตามแนวป่านะคะ ซึ่งไม่ห่างจากหมู่บ้านของเขาเท่าไหร่นัก เขา มองเห็นอีเก้งเผือกตัวหนึ่ง กำลังยืนเล็มหญ้าอยู่ เขารู้สึกแปลกใจมาก เพราะตั้งแต่เป็นพรานป่าออกล่าสัตว์ เขาไม่เคยเห็นอีเก้งเผือกเช่นนี้เลย เขาจ้องมองอีเก้งเผือกตัวนั้น ด้วยความประหลาดใจ ในตอนแรก เขาไม่กล้าจะฆ่ามัน เพราะเห็นว่า มันมีลักษณะแปลกจาก อีเก้งตัวอื่นๆที่เขาเคยพบ เขาคิดในใจว่า ถ้าหากว่าเขาฆ่าอีเก้งเผือกตัวเนี้ย อาจจะทำให้เกิดเพศภัยต่างๆได้ แต่เมื่อนานเข้า ความอยากได้อีเก้งเผือกตัวนั้น มีมากกว่าความกลัวในสิ่งใดๆ เขา จึงตัดสินใจ ใช้หอกซึ่งเป็นอาวุธคู่ชีพของเขา พุ่งใส่อีเก้งเผือกตัวนั้นทันที ฝ่ายอีเก้งเผือกไม่ทันระวังตัว มัน จึงถูกหอกของพรานไก่ แทงเข้าที่ท้อง ได้รับบาดเจ็บสาหัส และตายไปในที่สุด เมื่อพรานไก่เห็นอีเก้งเผือกตายแล้ว จึงแบกอีเก้งเผือกตัวนั้นกลับบ้าน ในขณะที่เดินเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่มองเห็นอีเก้งเผือก ที่พรานไก่แบกมา ต่างก็รู้สึกตื่นเต้น รีบชักชวนกันไปบ้านของพรานไก่ ชาวบ้าน ต่างก็อยากลองกินเนื้อของอีเก้งเผือก เพราะต้องการจะรู้ว่า จะมีรสชาติแตกต่างจากเนื้ออีเก้งธรรมดาที่ตนเคยกินอย่างไร หลังจากนั้น พรานไก่และชาวบ้าน ต่างก็ช่วยกันชำแหละเนื้ออีเก้งเผือก และแบ่งให้ทุกคน ได้นำเนื้ออีเก้งเผือกไปกินอย่างอิ่มหนำสำราญ ยกเว้นหญิงม่ายนางหนึ่ง ซึ่งนางอาศัยอยู่บนเนินเขาท้ายหมู่บ้าน นานๆครั้ง นางถึงจะเข้ามาหาซื้ออาหารภายในหมู่บ้าน นางจึงไม่ได้กินเนื้ออีเก้งเผือก ครั้นถึงเวลาค่ำคืน ในขณะที่ชาวบ้านกำลังนอนหลับสนิท ได้เกิดพายุใหญ่ พัดมาอย่างรุนแรง ฝนก็ตกหนัก จนน้ำท่วมและแผ่นดินทรุดตัวลง ตามความแรงของน้ำ ทำให้บ้านเรือนและผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้าน ต่างก็จมลงไปในน้ำ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อหญิงม่ายตื่นขึ้นมา นางมองไปทางหมู่บ้าน นางก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะจากหมู่บ้านที่นางเคยเห็น กลับกลายเป็นผืนน้ำอันกว้างใหญ่สุดสายตา หญิงม่ายรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะคิดถึงบรรดาญาติพี่น้องของนาง สุดท้าย นางก็ตรอมใจตาย บริเวณหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วม กลายสภาพเป็นหนองน้ำอันกว้างใหญ่ ซึ่งชาวบ้านในปัจจุบันเรียกว่าหนองหล่ม เป็นไงบ้างคะ นิทานเกี่ยวกับบ้านเรานะคะ จริงๆแล้วคุณครูคิดว่านักเรียนหลายคนคงจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนด้วยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อไม่ยากเลยนะคะนักเรียนทำแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ทุกแบบฝึกหัดที่เรามีการเรียนรู้ ร่วมกันในบทเรียนที่ผ่านมานะคะ หลังจากโรงเรียนเปิดเรียนตามปกติ ก็จะให้นักเรียนนำสมุดแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดไว้เนี่ยนะคะ มาส่งให้คุณครูได้ตรวจ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะมีข้อสงสัย นักเรียนก็จดข้อสงสัยของนักเรียนนะคะ ไว้ท้ายแบบฝึกหัด แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะนำคำถามที่นักเรียนสงสัยข้อสงสัยต่างๆนะคะ ในแต่ละบทเรียนมาถามคุณครูได้นะคะ คุณครูก็ยินดีที่จะให้คำตอบในสิ่งที่นักเรียนสงสัย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ